ปั๊มติ๊ก ของ เวฟไอครับ110ใบ อันนี้ปั๊มเขาครับ มาทำงานครับ ทำงานด้าน ตอนนี้ทำงานเนี่ยมาทำงานเนี่ยครับแต่แห่งมันบ่มีแรงดันครับ วันนี้จะ มาเปลี่ยน ตัวนี้ครับซึ่งมาเปลี่ยนใหม่ครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ ปั๊มใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนี่ครับ นี่ครับปั๊มใหม่อันนี้ปั๊มเก่าครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มเก่านะครับ ที่ถอดออกจากรถครับมาติดมากับรถเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ของแท้ครับ ของแท้นะครับซื้อของแท้มา2,600ครับ แพงอีหลีครับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ มอเตอร์ทำงานเนี่ยว่าทำงานเนี่ยแล้วก็บ่มีแรงดันครับ ก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนหมดชุดครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมออกมาบ้าง นี่นะครับผม ปั๊มติ๊ก นี่ครับ จะมาเปลี่ยนนะครับนี่ปั๊มเก่าครับ ปั๊มเก่าครับนี่ครับ เทียบเบิ่งครับนี่ทำปั๊มเก่ากับปั๊มใหม่ครับ แต่ป่านนี้ผมจะมาใส่รถครับนี่ครับ ซาเล้งคันนี้ครับ เรียบร้อย10ใบครับ หัวฉีดครับ เนี่ย ผมได้แกะเราเมื่อเช้า แกะไปเทียบครับ ทางลัดมาเทียบเบิ้ง นี่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องนะผมจะเปลี่ยน นี่ครับนี่ แกะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ เอาเข้าไปเลย นะครับ ท้ายมือเดียวครับ นี่ครับ มาเปลี่ยนเองครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาเข้าไปก่อนครับ นี่ครับค่อยๆเอาเขาครับ นี่ครับ นี่ครับ ค่อยเอาเขานะครับ สุกเข้าไปทีนะครับ ครับ ค่อยๆ ครับเข้าไปแล้วครับ แค่นี้ครับ แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ซุบเข้าใส่ขันน็อตแล้วเดี๋ยว ผมจะ สตาร์ทลองสตาร์ทให้เบิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมตอนนี้ผมขออนุญาตขันน็อตก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ นี่นะครับ น็อต วิธีใส่ก็ได้บ่ได้ยากครับ แล้วก็หันหาทางปุ๊บมาสิครับ แล้วก็ นี่ครับมันก็มีอยู่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ต้องใส่แบบนี้นะครับนี่ครับ ครับลางคนใส่ตัวล็อกผิดทางครับลางคนก็ เขาก็ใส่แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ มันผิดทางนะครับมันผิดทางนะครับต้องใส่แบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับมันจะกดตัวนี้ไว้ครับ กดตัวขาวๆนี้ไว้ครับนี่ครับ ครับเวลาเขาขันน็อตเข้าไปครับ นี่นะครับ นี่นะครับใส่ มือสองทางนี่นะครับ นี่นะครับ นี่น็อตมันครับ นี่นะครับน็อตทั้งหมดใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับ ไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับใส่ทั้งสองด้านเลยนะครับผม ใส่ทั้งสองด้านเลยนะครับ นะครับขันลงไปขันลงไปให้มันแน่นเดี๋ยวผมขออนุญาต ขันก่อนนะครับ ขออนุญาตเอานิ้วขันก่อนนะครับมือเดียวมันขันยากครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขันน็อตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมขันน็อต สี่ตัวเรียบร้อยครับขันให้แน่นเลยนะครับผม ขันให้แน่นเลยนะครับขันให้สุดเลยนะครับเบอร์10ครับ สุดแล้วนะครับแล้วก็ ขันตัวต่อไปก็ นี่นะครับถอดตัวนี้ออกครับปึ๊บ ตัวนี้ออกนะครับ แล้วซุบซ้ายเข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ คลิปล็อกนะครับผม ครับของผมมันได้หักแล้วครับ ข้างหนึ่งแต่ก็ล็อกได้อยู่ครับแต่มันตัวบีบมันซื่อๆครับ นี่ครับมันเก่าแล้วครับตัวนี้ นี่ครับกึ๊บนี่ครับให้มันดังตึ๊บนะครับมันล็อกแล้วครับ แล้วเราก็คราวนี้ครับสายไฟนะครับเสียบเข้าไปเลยครับปลั๊กมัน เสียบเข้าไปให้สุดนะครับให้มันดังกิ๊ก นี่ครับมันจะมีเดือยอยู่นะครับนี่ครับนี่มาเดือยมันครับ เดือยล็อกมันครับนี่ครับ ซุบให้มันเข้าไปหาเดือยมันเลยครับมันล็อก มันแน่นเลยครับ <coughs> โอเคครับล็อกแล้วครับ แน่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเบิ้งครับบัดนี้ จะลองสตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะติดบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองเปิด สวิตช์เบิ้งว่ามันจะมีเสียงบ่ นี่นะครับเดี๋ยวนะครับผมจะเปิดสวิตช์ เกียร์ ปั๊มนะครับฟังเสียง จะมีเสียงบ่ มันจะทำงานบ่ นี่ครับมีทำงานแล้วครับปั๊มติ๊กทำงานแล้วนะครับ นี่ครับ ลงใหม่ๆกับเปิดจัก3 รอบให้มันดูดน้ำมันขึ้นมาก่อนครับ ครับดังตึกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทลองมือครับ นะครับ ทำการ ลองสตาร์ทมันนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจฟังเสียงครับ ครับเอาบอลลงแล้วครับ นะครับผมจะ ปิดกุญแจแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับมีเสียงครับไฟขึ้นครับดับโอเคครับมีเสียงแล้วผมจะสตาร์ทบ้าง ติดแล้วครับผม ติดแล้วนะครับ ติดแล้วครับผม ติดแล้วครับ ติดแล้วนะครับบ่ต้องบิดครับ ไม่ต้องบิดเลยครับยันลงสิครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเบิ่งว่า มันจะดูดน้ำมันดีป่ะครับ เดี๋ยวนะครับผม นี่ครับความจริงทำงานแล้ว ครับ บิดได้ครับบิดสุดมือเลยครับ ครับ บิดมือครับผม บิดติดมือดีครับผมบ่มีสะดุดครับ ครับ บิดสุดมือดีครับ ครับเดินเบาครับ เดินเบากันนิ่งครับ ครับบิดสุดมือดีครับนิ่มเฮือครับ บ่สะดุดครับผม ก็แสดงว่า โอเคครับ ของแท้ครับเปลี่ยนปั๊มมา ปั๊มของแท้เลยครับ ใส่ปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับปั๊มของแท้นี่ครับ ปั๊มของแท้เลยนะครับนี่ เปลี่ยนใหม่ ง่ายๆครับผม บ่ต้องไปหาสร้างยากครับสันมีอาการว่าปั๊มเสียหรือว่าไง ซื้อมาเปลี่ยนเอาครับ ซื้อมาเปลี่ยนเอาเลยนะครับ นี่ครับ ธรรมดาครับผมรถเวฟไอหรือว่าเวฟรุ่นใดก็ได้ที่มีหัวฉีดครับใส่งานหนักหรือว่าใส่งานโดนๆไปมันสิมีอาการ สตาร์ทบ่ติดสตาร์ทติดยากครับผมเริ่มต้นจากอาการสตาร์ทติดยาก จนล่ามมาถึงบ่ติดเลยครับ นี่ครับบ่ติดก็คือว่า ถ่านมันสิหมดครับอาการเริ่มแรกอาการถ่านจะหมดครับถ้าเวลา มันสตาร์ทแล้วครับ ขออนุญาตปิดก่อนครับ นี่ครับถ้า มันหมดล่ะ สตาร์ทบ่ติดล่ะเฮาก็ มาเคาะตรงนี้ครับ เคาะถังนี่ครับเปิดฝานี่ขึ้นมาครับสมมติว่าเขาขี่อยู่กลางทางสิครับ ไปจอดไว้บัดนี้อยากเมื่อบ้านมันสตาร์ทบ่ติด ขั้นแรกก็คือว่าเปิดเบาะขึ้นมาครับเปิดเบาะขึ้นมา เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ มาเคาะลงถังสิครับ1 2สตาร์ทเลยครับ ถ้ามันวีดขึ้นมาสตาร์ทขี่เมื่อบ้านนะครับ นี่ครับคือว่าการแก้ไขเบื้องต้นให้มาฮอดเฮือนเฮาก่อนครับ นี่ครับ แล้วมาถึงบ้านแล้วเฮาจังว่าทำการ ถอดเปลี่ยนครับ นี่นะครับผม นี่ครับ ผมกะ นี่คือปั๊มเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มเก่าไปก่อนครับ นี่นะครับ นี่ครับปั๊มเก่านี่ครับ ที่มันเสียครับ ถอดมาจากรถเลยครับนี่ครับ มาพร้อมรถนะครับรถคันนี้ในเล่าประมาณ10 ปีแล้วครับ นี่ครับนี่จะมีอาการแบบนี้แล้วครับ เสียครับ นี่ครับรถเวฟไอ เริ่มจากเวฟไอขึ้นไปครับหรือว่าเวฟทั่วไปที่มีหัวฉีดครับ ที่มีระบบปั๊มติ๊กนี่แหละครับ ง่ายๆครับผมถ้ามันเสียอย่าไปตกใจเปลี่ยนเอารถถ้าบ่มันบ่ กับบ่แพงปานใดครับ 2,600 ครับผม <laughs> บ่แพงปานใดแต่ว่า 2,600 นะครับผมนี่ครับ 2,600 นะครับปั๊มตัวเล็กๆนี่ครับ ก็คือว่า ท่านเฮาขี่ไปพยายามครับท่านที่รักษาปั๊มมันให้ได้โดนๆเนี่ยก็ พยายามอย่าให้แบตมันเสื่อมหรือว่าแบตมันหมดครับ ถ้าแบตเสื่อมนี่ฟ้าวเปลี่ยนครับเพราะว่ามันจะบ่มีไฟมาเลี้ยง อันปั๊มมันครับ มาเลี้ยงปั๊มติ๊กมันครับปั๊มดูดน้ำมันครับ สังเกตมั้ยครับเวลาเขาเปิดสวิตช์ครับมันสีดัง นี่ครับดังวีดบ่ครับนี่แหละครับคือว่าไฟมันทำงานนะครับไฟออกมาจากนี่ มันมาเฮ็ดให้มอเตอร์ดูดน้ำมันมันทำงานครับดูดน้ำมันขึ้นมาเข้าไปหาหัวฉีดแล้วก็สตาร์ทติดตึมรถครับ อาการคือว่าบ่ติดคือว่า มันบ่มีแรงดัน ดันน้ำมันครับมันต้องมีแรงดันน้ำมันครับดันน้ำมันให้มันแล่นเข้ามาหา แล่นเข้ามาหาหัวฉีดครับมันจังสีสตาร์ทติดครับ นะครับ นี่แหละครับ ถ้าแรงดันตกแรงดันต่ำก็ แก้ยากยาวเลยครับผมแต่ว่านี่คือว่าของผมมันก็คือว่าแหละครับยาวครับผมก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนไปเลยครับ สบายใจครับขี่ได้อีกโดนครับบัดนี้ ครับจบปัญหาเลยครับ เปลี่ยนคือว่าจบปัญหาครับสำหรับสันคน สันมันบ่ยาวกะถ้าสมมติว่ามันยังแรงดันมันยังดีเฮาก็เปลี่ยนแค่มอเตอร์มันก็ได้ครับมันจะมีแปลงฐานหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงทางก็ได้ครับไปซ่อมก็ได้แต่ว่าถ้าคน บ่อยากแกะบ่อยากเปลี่ยนมันก็ ซื้อใหม่เลยครับ นี่ครับผม ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของน้อยบ้านนาให้นำผมเนอะนะครับจะมี คลิปวิดีโอ ใหม่ๆออกมาให้เบิ่งครับผม เพื่อพี่น้องคนเฮา คนงบน้อยครับสำหรับบ่ต้องไปหาช่างครับเฮ็ดเองครับ นี่ครับผมคนงบน้อยนะครับ ทำเองครับไม่ใช่ช่างก็ทำได้นะครับนี่ครับเฮ็ดตามผมนี่ครับ นี่นะครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ